ยเอาละขับไปต่อเฮ้ยอะเดะอะไรอะเฮ้ยนั่นมันหุ่นนางรำนี่ใครมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย สาวปะสาวปะวิววิว จอดเอียด ไหนดูสาวดิโอ้โหใครก็ไม่รู้หัวล้านเชียว โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีอะอะไรแวบๆเฮ้ยว้ายง่วงนอนชะมัดเลยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยว้าอะไรอะโอ้ยโอ้ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์เสียวที่สุดที่ผมได้เจอมา และมันเป็นเรื่องที่ผมจดจำไม่มีวันลืมในคืนนั้นเองผมได้ขับรถไปเที่ยวหาเพื่อนของผมที่ต่างจังหวัดในช่วงเวลาตอนกลางคืน เพื่อนของผมเคยเตือนกับผมว่า
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ห้อยด้วยนะครับ
ถ้าจะไปเที่ยวบ้านของเขาก็ต้องมาช่วงเช้าอย่ามาตอนกลางคืนเด็ดขาดผมเลยถามไปว่าทำไมเพื่อนของผมตอบมาว่าเวลาช่วงกลางคืนเป็นช่วงอันตรายเป็นช่วงปล่อยผีแต่ถ้าผมอยากจะมาช่วงเวลากลางคืนจริงๆถ้าได้เห็นอะไรก็ให้ขับรถตรงไปเรื่อยๆอย่าทักอย่าจอดรถและถ้าเจอสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นจริงถ้าเจอทางแยกให้เลี้ยวขวาทันทีหากไม่มีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวซ้าย และช่วงเวลากลางคืนจะมีเวลาและมีเหตุการณ์ที่แตกต่างกันไปพอผมได้ฟังผมคิดว่าเพื่อนของผมนี่ดูหนังมากไปหรืออาจจะพูดเล่นให้ผมกลัวแต่ผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี และผมก็ไม่เคยเชื่อว่าผีมีจริง โอ้โหข้างทางมีทั้งวัดมีทั้งป่าตานีโอ้โหเต็มไปหมดเลยเอาละเราก็ขับรถไปเรื่อยๆเลยละกันแล้วเมื่อไหร่บ้านเพื่อนจะถึงสักทีฟันเนี่ยโอ้ย ง่วงก็ง่วงเหนื่อยก็เหนื่อยหวานมัน เอาล่ะมีทางเลี้ยวแล้วเลี้ยวทางไหนอ่ะอุ้ยข้างหน้ามีศาลด้วยเอางั้นเราก็เลี้ยวทางนี้ละกันนี่ไงให้เลี้ยวขวาใช่ไหมอ่ะงั้นไปเลี้ยวซ้ายดีกว่า นี่เข้าอุโมงค์โอ้โหควันเต็มเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมได้ขับรถไปเรื่อยๆเห็นอะไรผมก็จอดเห็นทางเลี้ยวผมก็เลี้ยวแต่ตรงกันข้ามที่เพื่อนผมพูดและช่วงเวลาตอนกลางคืนจะมีหมอกหนาเป็นพิเศษข้างทางก็เห็นแต่หมอกเต็มไปหมดแต่ผมก็ขับรถตรงไปเรื่อยๆจนในที่สุดผมก็ได้เห็นหิ่งห้อยลอยเป็นดวงดวงดวงใหญ่มากตัดหน้ารถไป โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีอะอะไรแวบๆเฮ้ย อะไรอะโอ้ my god นั่นมันหิ่งห้อยยักษ์นี่หว่าโอ้โห รู้งี้เราน่าจะเอากล้องมาถ่ายติดแล้วก็เอาไปลง YouTube โอ้ยเสียดายจังเอาละเดี๋ยวเราเลี้ยวเอาเฮ้ยขับรถชนศาล ขับเข้าไปเลี้ยวเลย โอ้โห ขับต่อไปเรื่อยๆโอ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย นอนนอนนอนนอ น โอ้ยขอแวะพักหน่อยได้ไหมเนี่ย รู้สึกเริ่มง่วงแล้วสิโอ้ยเอาละขับไปต่อเฮ้ยอะเดะอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นมันหุ่นนางรำนี่ใครมาวางไว้ตรงนี้เนี่ยหลอนชิบเป้งเลยถ้าใครเห็นตกใจขึ้นมาแหกโค้งตายคาที่ทำไงแหมถ้าเป็นสาวเราจะจอดรับซะหน่อยเอาละเราก็ไปต่อเลยเลี้ยวไหนต่อดีอะ อ้าวชนศาลนี่แหละ ขอโทษทีครับแหม ขับไปต่อเลยมันอุ้ยหมอกอะไรนักหนาเนี่ยอุ้ยมองไม่เห็นทางเลย เฮ้ยมองไม่ค่อยจะเห็นเอาละบ้านเพื่อนถึงไหนอีกนิดเดียวก็จะถึงบ้านเพื่อนแล้ว จอด นอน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 ไปต่อเลยครับอืดนอนนอนนอนอืดโอ้โห เอาล่ะ อันนี้ถึงไหนแล้วเนี่ยสะพานเหรอ สะพาน แม่น้ำแควป่ะ โอ้ เราก็ไปต่อเลยอืดนอนเลี้ยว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 หักเลี้ยวหักเลี้ยวอืดโอ้โห เหมือนทางมันจะ เหมือนเราจะวิ่งมาทางเดิมยังไงอย่างนั้นเลยนะเนี่ยโอ้ยดูดิตรงนี้เหมือนเราจะมาแล้วเลย ใช่ปะเนี่ยฉันจำได้ว่ามีศาลาตรงเนี้ยเนี่ยโอ้ยขับรถไปต่อหนอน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 เฮ้ยเหมือนจะเจอสาวเฮ้ยสาวปะสาวปะวิววิว จอดเอียด ไหนดูสาวดิโอ้โหใครก็ไม่รู้หัวล้านเชียว <laughs> หน้าขาวไปต่อเลยละกัน เอาละเลี้ยวทางไหนต่อดีละเนี่ยอืดอ่ะเลี้ยวนี่ละกันขวาฟืบแน่ และผมก็ได้ขับรถตรงไปเรื่อยๆเห็นอะไรแปลกๆแต่ผมก็ไม่คิดว่าจะเป็นผีและผมก็เริ่มรู้ว่าผมได้ขับรถวนอยู่กับที่ผ่านที่เดิมๆวนไปแบบนี้มาหลายชั่วโมงจนผมคิดว่า GPS พาผมหลงเข้าแล้ว ผมก็พยายาม ขับหาทางออกหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอวนอยู่กับที่ที่เดิมอยู่เรื่อยๆและเริ่มเห็นอะไรแปลกๆมากขึ้น ผมเริ่มรู้สึกกลัวและผมคิดในใจแล้วว่า ผมได้โดนเข้าแล้วไง ทำไงดีล่ะ ทีนี้ผมก็ขับรถไปเจอศาลอีกแล้วแล้วก็เลี้ยวไปทางเดิมแล้วก็เจอหมอกควันอีก ผม เริ่มคิดในใจว่า เอาไงดีล่ะ เราจะต้องสวดมนต์ภาวนาเพื่อหาทางออก นั่นบางจากอีกแล้ว เฮ้ยทำไมฉันวนอยู่กับที่ฟะเนี่ย นี่ก็คือศาลที่เรา ขับมาเจอเหมือนเดิมเด๊ะๆเลย เดี๋ยวก่อน อะไรอะอะไรดวงแดงๆ นั่นดวงแดงๆ ไม่รู้เป็นอะไร แต่ที่เรารู้เราต้องขับไปเรื่อยๆ อย่าจอดเด็ดขาด เจอวัด โอ้โห วัดนี้ชัวร์ป้าตอนแรกไม่มี แต่ตอนนี้มี และสะพานเดิม ขับไปต่อขับไปต่อ อย่าเจออะไรอีกเลยนะ พุทโธ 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 ขอให้ผมได้ออกไปจากที่นี่ทีเถอะ เริ่มรู้สึกกลัวเข้าแล้วไง ปวดฉี่ก็ปวดอะไรนี้ โอ้เจอสารอีกแล้วทางออกหรือเปล่า โอ้โห หมอกเต็มเลยเฮ้ย โอ้ ทางออก โอ้ ในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้ว เช้าแล้ว โอ้ย ในที่สุดก็เช้าแล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่าเราทางออก เราเจอทางออกแล้วนี่ก็7 โมงแล้ว อีกนิดเดียวก็เจอบ้านเพื่อนแล้วทีหลังฉันจะไม่ขับรถในเวลาตอนกลางคืนอีกแล้ว มันอีกนิดเดียวเราจะได้หลับสบายแล้ว โอ้ย เจอวัดที่เดิม แต่ทำไม แต่นี่มันเช้าแล้วนี่ มันไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เราน่าจะเชื่อเพื่อนนะเนี่ย ขับไปขับไป ทางออกแล้วทางออกแล้ว อาจจะไม่วนที่เดิม นอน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  เจอทางเลี้ยวละ เบรกเบรกเบรก เอาโอ้ยเบรกแตกชิบหายละ
ขอบคุณสมาชิก VIP ที่ช่วยสนับสนุนช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พวกเราทำตอนใหม่ๆออกมาด้วยนะคะ